สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเช้านี้ที่นครพนม ประจำวันพฤหัสบดีที่ 2 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 อยู่กับมุกสุพิศราค่ะคุณผู้ฟังคะเมื่อวานนี้นะคะวันที่ 1 พฤษภาคม ทางจังหวัดนครพนมก็ได้มีการ kick off โครงการ 30 บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวค่ะ และวันนี้นะคะมุกก็จะมาขอประชาสัมพันธ์ในการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ค่ะ ซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขนะคะก็ได้ห่วงใยทุกสิทธิสุขภาพ 7 กลุ่มเสี่ยงค่ะ ให้ได้รับการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะคะฟรีวันที่ 1 พฤษภาคมค่ะถึงวันที่ 31 สิงหาคม 2567 เลยค่ะ โดยโรคไข้หวัดใหญ่นะคะ ทุกคนสามารถป้องกันได้โดยการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ปีละ 1 ครั้ง นอกจากนั้นนะคะ ก็ยังช่วยลดความรุนแรง แล้วก็ลดอัตราเสียชีวิตจากโควิด-19 ได้ด้วยค่ะ ซึ่งทางสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ร่วมกับกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข และหน่วยบริการในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือว่าบัตรทอง 30 บาท ได้ให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาลประจำปีงบประมาณ 2567 จำนวน 4.51 ล้านโดส ให้กับประชาชนคนไทย 7 กลุ่มเสี่ยงนะคะ ทุกสิทธิ์การรักษาพยาบาล ก็เป็นการดำเนินการภายใต้การบริการสร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรคค่ะ ก็พี่น้องประชาชนนะคะ สามารถเข้ารับการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ ก็เริ่มเลยนะคะ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 31 สิงหาคม 2567 หรือจนกว่าวัคซีนจะหมดค่ะ ซึ่งเรานะคะก็จะได้เสริมภูมิคุ้มกันให้กับ 7 กลุ่มเสี่ยง เพื่อที่จะเตรียมพร้อมก่อนเข้าสู่ฤดูฝนด้วยนะคะคุณผู้ฟัง ซึ่งจากการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ ประเทศไทยจะเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนี้ ก็จะมีการระบาดนะคะของโรคไข้หวัดใหญ่ในฤดูฝน ก็จะส่งผลให้พี่น้องประชาชนมีอาการป่วยเป็นไข้หวัดได้ง่าย ซึ่งโรคไข้หวัดใหญ่เนี่ยค่ะก็เกิดจากการติดเชื้อไวรัสอินฟลูเอนซ่า จากการระบาดจะเกิดในช่วงฤดูฝนและฤดูหนาว ซึ่งคนทั่วไปนะคะก็จะมีอาการไม่มากก็คือมีไข้สูง น้ำมูก ไอ เจ็บคอ ปวดศีรษะอ่อนเพลีย ปวดเมื่อย หรือว่าส่วนใหญ่ก็จะหายได้เอง แต่สำหรับคนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะคะ เมื่อได้รับเชื้อแล้วเนี่ยอาจจะมีภาวะแทรกซ้อนรุนแรงแล้วก็อาจเสียชีวิตได้ค่ะ มีอาการปอดอักเสบหรือว่าปอดบวม สมองอักเสบ ซึ่งถือได้ว่าหนักแล้วก็รุนแรงมากๆเลยนะคะ ดังนั้นค่ะคุณผู้ฟัง การฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่นะคะ จึงจำเป็นต่อกลุ่มเสี่ยง โดยประชาชน 7 กลุ่มเสี่ยงค่ะ ก็มีหญิงตั้งครรภ์นะคะ อายุครรภ์ 4 เดือนขึ้นไป ก็สามารถให้บริการฉีดตลอดทั้งปีเลยค่ะ และ2นะคะ กลุ่มเด็กที่มีอายุ 6 เดือนถึง 2 ปีทุกคนเลยนะคะ และ 3 ผู้ที่มีโรคเรื้อรังได้แก่ปอดอุดกั้นเรื้อรัง หอบหืด หัวใจ หลอดเลือดสมอง ไตวาย ผู้ป่วยมะเร็งที่อยู่ระหว่างการได้รับเคมีบำบัดและเบาหวานค่ะ และต่อมานะคะเป็นกลุ่มบุคคลที่มีอายุ 65 ปีขึ้นไป กลุ่มที่ 5 ค่ะ โรคทาลัสซีเมีย และผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่อง รวมถึงผู้ที่ติดเชื้อ HIV ที่มีอาการนะคะ ข้อ 6 ค่ะ โรคอ้วนนะคะ ก็คือมีน้ำหนักมากกว่า 100 กิโลกรัม หรือ BMI มากกว่า 35 กิโลกรัมต่อตารางเมตรค่ะ และกลุ่มสุดท้ายนะคะ กลุ่มพิการทางสมองที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้ค่ะ หากคุณผู้ฟังนะคะ เข้าข่ายใน 7 กลุ่มนี้ หรือว่ามีญาติพี่น้องที่เป็นกลุ่มเสี่ยงนะคะ ก็สามารถเข้ารับการฉีดวัคซีนนะคะ เพื่อลดอาการป่วยรุนแรงที่เกิดจากโรคไข้หวัดใหญ่ได้ค่ะโดยขั้นตอนการขอรับการบริการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะคะ ก็สามารถติดต่อขอรับได้ในหน่วยบริการในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลรัฐ ศูนย์บริการสาธารณสุขในพื้นที่นะคะ หรือว่าคลินิกชุมชนอบอุ่นที่เข้าร่วมโครงการ หรือสถานพยาบาลตามสิทธิรักษาประจำค่ะ โดยสามารถดูรายชื่อหน่วยบริการได้นะคะ ที่แอปพลิเคชันเป๋าตังในส่วนของเมนูกระเป๋าสุขภาพค่ะ หรือหากมีข้อสอบถามนะคะ ก็สามารถโทรได้ที่สายด่วนสปสช. 1330 ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หมดเวลาของรายการเช้านี้ที่นครพนมแล้วค่ะ กลับมาติดตามรายการเช้านี้ที่นครพนมได้ใหม่ทุกเช้า เวลา 5:50 น.หลังรายการธรรมะรับอรุณสำหรับวันนี้ มุกสุพิศราต้องลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ